อ่าสวัสดีครับนะครับมาจากเชฟญี่ปุ่นเบอร์สองนะครับโหมด Service and Support นะฮะในเรื่องของภายในของตัวรอกนะตัวนี้ผมนำเสนอในเรื่องของตัว Daiwa Sealine หกร้อยนะครับ Daiwa Sealine หกร้อย มันเป็นตัวที่โอ้โหขนาดใหญ่มากเลยขนาด หก โอ นะก็ตามนี้แหละนะครับตัวตัวของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับใหญ่มากๆแล้วตัวนี้สภาพใหม่ด้วยครับอ่าไม่ไม่มีคลิปแกะเพราะว่าตะกี้นี้บังเอิญว่าตัวนี้เจ้าของ request มาว่ามัน อ่ามีปัญหาภายในนะมันมีปัญหาภายในบางอย่างนะครับผมก็ลองหมุนดูโอเคครับมันไม่มันมันมีปัญหาเรื่องความหนืดความฝืดแต่อ่าพอรื้อเข้ามาดูแล้วอืม ไม่มีอะไรที่มันหนักหนาสาหัส ต้องต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรเสียหายครับยกเว้นว่าอ่าเป็นเรื่องของงานอ่า service ปกติเท่าที่เห็นก็คืออ่า จาระบีเหนียวแค่นั้นเองครับในเรื่องของตัวจาระบีนะที่มันแบบมีค่าความหนืดความเหนียวนะครับความหนืดความเหนียวมันทำให้ระบบการทำงานภายในไม่สมบูรณ์นะครับระบบการทำงานภายในไม่สมบูรณ์ตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็มีปัญหาเดียวนะมีปัญหาเดียวก็คือในเรื่องของจาระบีที่อ่าไม่ไม่ support นั่นเองนะจาระบีที่ไม่ support นะครับถ้าเรามาอ่าเอามาใช้นะครับถ้านำมาใช้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาภายภาคหน้าก็คือจาระบีจะเกิดค่าความหนืดนะฮะจาระบีตายจาระบีหนืดนั่นเองมันสร้างสร้างปัญหาให้กับตัวของตัวรอกนะครับอ่าอันนี้ก็อ่าเป็นเป็นคลิปครึ่งๆแล้วกันถือว่าเป็นครึ่งหลังแล้วกันครึ่งแรกนี้ผมไม่ได้อ่าถ่ายคลิปไว้เพราะว่าไม่คิดว่าที่จะไม่คิดจะถ่ายไงตัวนี้ก็คืออ่าแกะดูเพื่อที่จะประเมินเรื่องของงาน service นะครับแต่ว่าพอพอเราเข้ามาดูแล้วมันไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อ่ะเอาก็ก็ถ่ายคลิปให้ดูไปด้วยเลยแล้วกันนะครับในเรื่องของงานประกอบแล้วกันนะฮะตั้งแต่ประกอบแล้วกันนะเพราะว่าในในเรื่องของการแกะทำความสะอาดเนี่ยผมก็ทำความสะอาดไปแล้วเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวมามาไล่ตั้งแต่การประกอบเลยแล้วกันนะสำหรับตัวนี้อ่าถ่ายให้มันเป็นให้เก็บไว้เป็นไดอะแกรมด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับรอกที่อ่ารอกเบอร์ใหญ่นี่นานๆก็จะมาทีหนึ่งนะรุ่นนี้นะครับจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับไดอะแกรมก็จะมีประมาณนี้นะครับจะมีประมาณนี้นะมาไล่เรียงกันเลยนะครับตัวนี้ก็ทำความสะอาดไปแล้วนิดนึงนะครับนิดนึงก็ลองแกะลองตรวจเช็คสภาพแล้วก็ลองทำความสะอาดไปนิดนึงแล้วนะครับมาลองประกอบกันเลยแล้วกันเพราะว่า ทุกอย่างก็จัดเตรียมไว้ให้ให้แล้วนะครับก็ลองประกอบเลยแล้วกันก่อนอื่นขอละเลงจาระบีนิดนึงนะฮะละเลงหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับตรงนี้ ละเลงไปหน่อยนึงแล้วก็ เอาขอคร่าวๆครับตรงนี้นะฮะในเรื่องชุดแกนแล้วก็ชุดหยอดชุดหมุนชุดจุดจุดหยอดจุดหมุนจุดสปริงนะฮะจุดสปริงอ่ะ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็เรามาเจอจาระบี จาระบีนี่ก็ นะครับก็อย่างที่แจ้งฮะจาระบีมันจะจำเป็นที่จะต้องมีความ support แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวจาระบีนะครับจาระบีเนี่ยถ้านานๆไปนะนานๆไปมันจะมีในเรื่องของความเสื่อมค่านะครับพอมันเสื่อมค่ามันก็จะมี ความเป็นตะกอนตะกันมีการแข็งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาดูแล service กันตรงจุดนี้นะครับตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสภาพใหม่สภาพดีสภาพใหม่สภาพดีเท่าที่เห็นก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของจาระบีที่สร้างปัญหามากกว่านะครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับอ่า เดี๋ยวเคลียร์จานตรงนี้นิดนึงนะครับ ดูสกปรกนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะวันนี้วันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปเลย นะครับกะว่าจะแกะๆดูเฉยๆแต่บังเอิญว่าเจอครับเจอต่อ ไม่ใช่เจอต่อสิก็คือเจอไม่เจอปัญหาประเด็นไม่เจอปัญหาก็เลยอ่ะชิวได้ครับชิวๆก็ถ่ายถ่ายไว้นะครับถ่ายถ่ายไว้แล้วกันนะครับเผื่อว่าอ่านาๆได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของตัวตัวรอกแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่แต่ละตัวผมก็พยายามที่จะถ่ายคลิปไว้เพราะอะไรหนึ่งก็คือเป็นไดอะแกรมไว้กับสอนให้ให้ตัวเองได้ดูไว้ไว้อ่าประกอบ การงานซ่อมนะครับอ่าไว้สอนตัวเองด้วยบางทีผมลืมผมก็กลับมาดูคลิปตัวเองนี่แหละนะก็เป็นไปตามนี้ครับนะก็ ไม่มีอะไรมากครับผมถ่ายไว้ให้ตัวเองดูนี่แหละศึกษาเรียนรู้นะนะคนไหนสนใจก็ลองมาเข้ามา ดูในคลิปนะครับเผื่อว่าเอ๊ะบางทีแบบตัวนี้ มันมีอะไรที่มันผิดแปลกแตกต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองมาเปรียบมาเทียบกันดูนะครับนะตามนี้แหละนะยุคนี้อย่างที่ผมเคยแจ้งบ่อยๆฮะยุคนี้มันเป็นยุคของเขาเรียกว่าอะไรโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเป็นยุคของอ่า new normal สมัยใหม่ฮะ มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปนั่งกักสูตรกักอะไรกันเหมือนเมื่อก่อนนะเหมือนเมื่อก่อนที่แบบสูตรใครก็สูตรใครอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นครับนะครับนะครับตัวนี้ผมมีอะไรผมก็พยายามที่จะ ถ่ายเก็บไว้แล้วก็พยายามที่จะแชร์ถ่ายทอดออกไปนะครับตัวไหนผิดถูกก็ประการใดก็แนะนำติชมกันได้อย่างเช่นนะถ้าผมทำอะไรผิดไปเอ๊ะตรงนี้มันไม่ถูกไม่เหมาะไม่ควรนะนะก็ เข้ามาคอมเมนต์ได้มา มาแนะนำได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็ความรู้มันเป็นเป็นเรื่องของความความรู้ที่เราต้องแชร์กันไปนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรนะครับ เหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็พูดคุยกันได้ครับของผมนี่ก็ ในส่วนของเพจในในส่วนของช่องที่มันเป็นช่องงาน service เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะทำในเรื่องของ หลักๆเลยก็คือการแกะออกมาแล้วก็ดูแล้วก็ present ไปตามนั้นเลยว่าไอ้ตัวนี้มันมีอะไรดีมันมีอะไรด้อยหรือว่ามันมี วัสดุหรือว่า อะไรที่เอามาใช้ในการผลิตยังไงนะครับก็จะแจ้งไปตามนั้นนะครับจะแจ้งไปตามนั้นก็คือ <coughs> จะเป็นเป็นเรื่องของการเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับเป็นการเรียนรู้พร้อมๆกันไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เชิงว่าเราจะเป็น วิทยากรหรือว่าเป็น เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามที่น้าเข้าใจนั่นแหละนะครับไม่ใช่นะครับผม ถ่ายคลิปไว้เพื่อที่จะเอาไว้ ศึกษาและเรียนรู้นะครับประกอบงานซ่อมนะครับประกอบงานซ่อมนะอ่าเท่าที่เห็นตัวนี้นะตัวนี้ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผม เจอจระบีนิดนึงก่อน เจอจระบีก่อน จะสังเกตได้ว่าตัวของ Daiwa Sealine ตัวเนี้ย ชุดเฟืองกับชุด pinion gear ของเขานะครับ จะ เป็นโลหะชุบแข็งนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะแต่ว่าชุดแกนเขาเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ตัวตัวผ้าเบรกเนี่ยจะเป็นผ้าเบรกสามชั้นแบบหนาๆเลยหนาๆเลยนะครับผ้าเบรกสามชั้นแบบหนาๆ โอเคมีอะไรอีกตัวนี้แล้วก็ การออกแบบก็คือเป็นฐาน ฐานห้องเครื่องเนี่ยใหญ่ๆกลมๆเลยนะครับใหญ่ๆกลมๆแล้วก็ติดไว้กับชุด pinion gear เลยตัวนี้ผมขี้เกียจแกะนะครับไม่จำเป็นต้องแกะก็ไม่ต้องแกะทุกชิ้นส่วนหรอกครับนะครับตัวไหนที่มันไม่ได้สกปรกไม่ได้อะไรล้างทำความสะอาดได้แล้วก็ทำไปตามนั้นฮะไม่จำเป็นที่จะต้องไปแกะมาไล่เรียงทีละตัวสองตัวเสียเวลาฮะ อ่าดูตามนี้นะก็เป็นไปตามนี้เลยสำหรับตัวนี้อ่าอะไรอีกนะตัวนี้ ตัวนี้เจอจาระบีหรือยัง เรียบร้อยเนาะ อืมเหลืออะไรเดี๋ยวผมดูก่อนโอเค ชุดยก pinion เกียร์ อืมไม่น่ามีปัญหาอะไรนะตะกี้ก็ดูอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ทำไมอยู่ดีๆไม่ขึ้น อ่าขึ้นแล้วโอเค ไม่น่ามีปัญหาบอกแล้วตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับโอเคใส่เข้าไปแบบคร่าวๆก่อนแล้วก็ นะครับตัวของ คานโยก free spool เนี่ยฮะมันจะชอบเด้งนะสปริงนี้มันชอบเด้งเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ตัวช่วยหน่อยครับหนีบไว้เลยนะครับมาลองดู นะครับดูซิว่ามันจะเด้งอีกไหม ใส่พยายามใส่เข้าไป พลิกกลับด้านมา อืม อืมโอ้โห นะโอเคเข้าล็อกละเข้าล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลองใช้ตัวช่วยหน่อยนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดันออก อ่ะ จิกน็อตห้องเครื่องสองตัว โอเค เรียบร้อยลองเกียร์ดู โอเคทุกอย่างปกติ ทุกอย่างปกติครับก็ ว่ากันตามนี้เลยนะ อ่า ฝั่งนี้เรียบร้อยฝั่งนี้เรียบร้อยก็ประกอบได้เลยฮะ ประกอบได้เลย มีสปูล ดูสิว่ามันติดอะไรโอเค นำร่องรูไปก่อนโอเคเข้าละนะครับมันต้องเข้าพร้อมๆกันนะฮะรูไหนที่มันไม่ตรงก็แย่ๆดูนะครับอ่ะ จิกน็อตล่างสองตัวจิกไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่นะครับ นะแนะนำให้ใส่ข้างบนก่อน นะข้างบนนี้สำคัญนะครับเราจิกน็อตบนก่อน อ่ะจิกไว้ครับ จิกน็อตบนไว้แล้วก็มาใส่ล่าง ใส่ล่าง ล่างเสร็จก็ข้างก่อนก็ได้ครับ ใกล้เคียงกัน ล่าง ล่างเสร็จก็ข้าง ข้างเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ไล่เก็บข้างทั้งหมดนะไล่เก็บข้างทั้งหมด เอาแบบเร็วๆเลยแล้วกัน น้ำมันมันลื่นนะ จาระบี ลื่น ขอเช็ดก่อนแป๊บนึง ทำงานไม่ถนัดเลย จาระบีลื่นไปหมด อ่ะ ไม่เสร็จนะวันเนี้ย อ่ะ อ่าพอไล่หมดแล้วเราก็เคลียร์ เคลียร์ ถ้า spool ไม่ติด ไล่จิกเลยครับ จิกทั้งหมด โอเค เรียบร้อยนะฮะทีนี้ก็ใส่ ใส่แหวนใส่สตาร์แดก ใส่แหวนใส่สตาร์แดก สตาร์แดกใส่เข้าไปให้สุดก่อนนะครับใส่เข้าไปให้สุดก่อน สุดก่อน ใส่สุดแล้วแล้วก็ ก็มาใส่ใส่น็อต น็อตเรียบร้อยก็ ขันแน่นเลยครับ โอเค เรียบร้อยก็ตัวยึดน็อต โอเค เรียบร้อย แล้วก็มาตรวจเช็ค แล้วก็มาไล่ spool ตรงฝั่งนี้ ตัวไล่ spool ให้มันได้พอดีพอดีนะครับ โอเค ไม่โยกไม่คลอน เอาละหมุนดูนะครับ หมุนดูก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็มาเช็คเบรกกัน อันเบรก เบรก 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 โอเคนะฮะ เบรกก็โอเค นะครับ ปลดหน่อย นะครับ เบรกก็ใช้งานได้ ลื่นเนียนดีนะครับ free spool free spool free spool ฝั่งนี้ โอเคครับ ทุกอย่างก็ปกตินะครับ นี่ เนียนๆนะฮะ ลื่นๆเนียนๆ นะ เข้าไป คลิกเสียง คลิกเสียงก็โอเคนะครับ คลิกเสียงโอเค อ่า เรียบร้อยฮะ ใช้งานได้ อ่า เสร็จไปหนึ่งตัวนะครับ ก็สรุปว่าตัวนี้นะฮะ ไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ สภาพภายในนะฮะ ยังโอเค ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ สรุปง่ายๆก็คือตัวนี้จาระบีตายนะฮะ จาระบีเกิดอาการเหนียว เหนียวหนึบเลยนะครับ เหนียวหนึบ สปริงไม่ดีดนะฮะ สปริงไม่ดีดก็เลยเกิดปัญหานั่นเองนะครับ นี่คือสรุปนะ สรุปสำหรับรอกตัวนี้นะครับ ถ้าในส่วนอื่นไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วก็รอกสภาพดีสภาพใหม่มากๆครับผม เป็นไปตามนี้ครับ อ่า Daiwa Sealine หกร้อย นะฮะ ตัวนี้สามารถสลับปรับเป็นซ้ายและขวาได้ สลับปรับเป็นซ้ายและขวาได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรอกเทพในตำนานเลยนะฮะ เป็นรอกในตำนานรอกเทพเลยตัวนี้นะ สวยๆงามๆฮะ รอกสีทอง Daiwa Sealine โอเคครับ